บอกไว้ตรงนี้นะ เจ๊ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะ เพราะว่าเวลาโดนฟ้องกูโดนคนเดียวนะคนดูไม่ได้โดนด้วยขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันแต่รู้แหละว่าเป็นเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องดราม่าของทีมชาติไทยในเกมที่ชนะ มาเลเซีย 1-0 แล้วก็มีประเด็นเรื่องของว่าขอบคุณไม่ขอบคุณเดินหนีกันไป นู่นนี่นั่น เรื่องของเรื่องอ่ะจุดเริ่มต้นมันคือ อุ๊ยเกือบละ โค้ชชาวญี่ปุ่นเขาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่ม เขาบอกว่าไอการเดินขอบคุณแฟนบอลทั้ง4มุมเนี่ยเขาเห็นด้วยเขาชอบเขารู้สึกว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ดี แต่ในทัวร์นาเมนต์ AFF อาเซียนคัพ 2024 เนี่ยเขาขอได้ไหม ขอว่าเกมจบปุ๊บขออนุญาตขอบคุณหรือร้องเพลงหรือปรบมือ ใช้เวลาให้สั้นที่สุด เพื่อที่ให้นักกีฬาเนี่ยกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวไปแช่น้ำแข็งไป recovery ไปบีบนวดไป cool down ไปอะไรก็แล้วแต่ เพื่อจะเตรียมกลับที่พักและเพื่อจะเตรียมเดินทางในวันรุ่งขึ้น และเพื่อจะเตรียมเตะในวันมะรืน อันนี้คือไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ ก็ทำความเข้าใจกับแฟนฟุตบอลแฟนฟุตบอลก็โอเคเข้าใจได้ไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไปเชียร์ทีมชาติเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่แต่มันคือสิ่งที่เราอยากทำเพื่อทีมชาติไทยของเราเพื่อฟุตบอลช้างศึกของเรา เราอยากทำเราอยากไปคุณจะมาขอบคุณเราเราก็ดีใจด้วยคุณจะไม่มาขอบคุณเราเราก็เข้าใจเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่โดยที่แบบเป็นกฎระเบียบแบบเขาเรียกอะไรมึงต้องมาขอบคุณกูเงินที่กูซื้อบัตรเนี่ยเลี้ยงพวกมึงอยู่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันคือความพึงใจของเรา มันคือความพอใจของเรา ซึ่งถามว่าสิ่งที่เราพอใจที่สุดคืออะไร คุณเล่นให้ดี คุณตั้งใจคุณทุ่มเทคุณมุ่งมั่นคุณโฟกัสกับแท็กติกคุณวิ่งไล่ฟัดคือคุณเล่นอยู่ในเกมทำเพื่อ ทีมจะได้ชัยชนะ มีน้ำใจเป็นนักกีฬามีสปิริตเป็นนักกีฬาอาชีพ เท่านั้นเลยใครยังไงไม่รู้นะแต่เจ๊มองแค่นี้ เจ๊มองแค่ว่าเราต้องการแค่นี้กับการเชียร์ฟุตบอลทีมนึงอ่ะผลแพ้ชนะเป็นเรื่องที่กำหนดไม่ได้ เอ๊ะหรือกำหนดได้ในบางประเทศวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เชื่อว่ากำหนดไม่ได้เอาเป็นว่ากำหนดไม่ได้กันแล้วกันนะผลแพ้ชนะมันกำหนดไม่ได้พอมันกำหนดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันต้องดูระหว่างทางที่จะไปถึงผลแพ้ชนะผลการแข่งขันว่าตรงเนี้ย มึงทำอะไรกันอยู่มึงเป็นยังไงกันบ้าง นั่นแหละคือคำขอบคุณที่ดีที่สุดที่เราต้องการ ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งที่เสีย เงินเสียทองเสียสละเวลาขับรถเดินทางนั่งรถประจำทางไปที่สนามซื้อตั๋วซื้อน้ำซื้อขนมซื้อของที่ระลึกเข้าไปนั่งเชียร์เชียร์เสร็จหาข้าวกินกลับบ้าน แล้วก็เริ่มต้นวนชีวิตใหม่แต่พวกคุณเป็นนักกีฬาอาชีพเหมือนกันแต่อาชีพของคุณคือคุณต้องทำงานตรงนั้นให้มันเต็มที่ที่สุด สาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเดินขอบคุณแฟนฟุตบอลอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ทำนะฟังก่อนนะเป็นสิ่งที่ดีที่ทำแต่ไม่ใช่สาระสำคัญของคนเชียร์อย่างเรา อันนี้ในมุมเจ๊นะ เสร็จปุ๊บแฟนบอลเข้าใจนักกีฬาเข้าใจทีมโค้ชเข้าใจ ทีมผู้บริหารไม่แน่ใจว่าเข้าใจหรือได้การสื่อสารกันไหมเพราะจากข่าวที่ออกมาเขาก็ยืนยันว่าเป็นแค่การไม่ได้พูดคุยไม่ใช่ว่าเห็นไม่ตรงกันแค่ไม่ได้สื่อสารกัน ประโยคนี้ ในมุมเจ๊ไม่ควรพูดออกมา ไม่ควรพูดออกมา เพราะ ทีมงานของผู้บริหาร เล่นโซเชียลไม่พักเลยอะเล่นโซเชียลไม่ เล่นโซเชียลฉ่ำใช้คำนี้ เล่นโซเชียลฉ่ำมากทีมงานผู้บริหาร เล่นโซเชียลฉ่ำสุดๆแล้วพอเล่นโซเชียลฉ่ำปุ๊บคุณต้องรู้แล้วว่า มาซาทาดะอุ๊ย ว่าโค้ชท่านเนี้ยพูดอะไรออกไปแฟนบอล feedback กลับมายังไงเพจฟุตบอลไทยเยอะแยะเต็มประเทศนี้ไปหมดสื่อหลักใหญ่ๆ เล่นข่าวนี้ก็หมดว่าโอเคโค้ชเขาขอแฟนบอลก็รับทราบ คุณจะบอกว่าไม่ได้สื่อสารกันอันนี้เป็นประโยคที่ส่วนตัวนะ ใครเป็นคนให้ข่าวหรือใครเป็นคนพิมพ์โพสต์นี่นะต้องตีมือนะ ต้องตีมือนี่คือประโยคที่ชุ่ยที่สุด คุณจะไม่สื่อสารได้ไงคุณทำงานร่วมกันทุกวันแล้วคุณบอกว่าคุณอยู่คลุกอยู่กับทีมคุณเข้าไปในห้องแต่งตัวคุณเข้ามานั่งม้านั่งสำรองคุณเข้าไปอยู่บนห้อง VIP ลงมาในสนามพานักฟุตบอลเดินไปขอบคุณแฟน พานักฟุตบอลเดินไปขอบคุณสปอนเซอร์พานักฟุตบอลเดินไปถ่ายรูป คุณบอกคุณไม่ได้สื่อสาร ใช้ไม่ได้ประโยคนี้ ใช้ไม่ได้ อันนี้หมายถึงทีมงานนะทีมงานคนทำงานนี่คือใช้ไม่ได้ นี่คือจ้องจะเอาใจโดยที่ลืมไปว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่เขาขอไว้คืออะไร โอเคละเราชนะตีมอ 10-0 ชนะมาเลเซีย 1-0 เรามี6คะแนนเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม แต่เรากำลังจะไปเจอสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์มันก็ไม่ใช่ทีมที่หมูไงเราเจอมันเราก็เหนื่อยทุกครั้ง บอลโลกครั้งล่าสุดที่เราไม่ได้ไป รอบสุดท้าย12ทีมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มรอบ3เนี่ยก็เพราะสิงคโปร์นี่แหละ ถูกไหมเพราะนั้น โค้ชชาวญี่ปุ่นเขาก็คิดแล้ว ทัวร์นาเมนต์นี้แม่งเป็นทัวร์นาเมนต์1เดือน เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แบบเตะกันแบบอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปเยือนเดี๋ยวต้องเดินทางกลับมาเล่นในบ้านสักพักไปเยือนอีกแล้วกลับมาเล่นในบ้าน 2-3 วันเตะ1นัด แล้วมีเหย้าเยือนมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเขาก็ต้อง plan ว่าเอ้ยโอเคจากทีมแพทย์นักกีฬา สภาพร่างกายเป็นยังไง ผลงานเป็นยังไงใครเป็นยังไงเขาต้อง plan ทุกอย่าง เวลาครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเป็นเวลาที่สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงทัวร์นาเมนต์เลยก็ได้ อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์ แต่ในมุมเจ๊ว่า อันเนี้ยมันเป็นอะไร ที่คุณต้องเข้าใจว่าเป็น nature ของคนญี่ปุ่นเขาจะ strict มากเรื่องเวลาเรื่องของแผนงานที่มันจะต้องแบบเป็นอย่างนี้แต่เชื่อไหม จะดำบอกเลยนะโค้ชญี่ปุ่นคนนี้เขาอยู่เมืองไทยมาตั้งแต่คุมสมุทรปราการไปคุมบุรีรัมย์จนมาคุมทีมชาติไทย เขารู้ดีว่าประเทศไทย nature เป็นยังไงสไตล์เป็นยังไงเขาปรับแล้ว เขาปรับและเขารู้แก่ใจเลยว่าเขารับงานเนี้ย ต่อให้เขาจะได้เงินเดือนเยอะมากเขาจะแบบมีสิทธิพิเศษเยอะมากมี privilege ต่างๆนานาแต่ข้างในเขายังเป็นคนญี่ปุ่น เขายังมีจิตสำนึกเขายังมี สิ่งที่ปลูกฝังเข้ามาตลอดชีวิตเขาอะนึกออกมาว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้ และแผนงานกว่าเขาจะก้าวมาเป็นโค้ชระดับ pro license อย่างนี้ได้เขาต้องนึกออกใช่ไหม เขาก็ปรับในฐานะที่เขาอยู่เมืองไทยมานานแต่ กรณีนี้ เขาต้องการให้ขอบคุณปุ๊บเข้าห้องเลยเพื่อเดี๋ยวมึงไปแช่น้ำแข็งใครมีการบาดเจ็บบอกแพทย์แพทย์จะได้คลายเส้นนวดให้เช็คเดี๋ยวคืนนี้นอนกี่ชั่วโมงต้องพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นนะเดี๋ยวต้องไปเดินทางไปสนามบินต้องเดินบินไปสิงคโปร์ ทุกอย่างบีบรัดไปหมด บอลเตะ 2 ทุ่มเลิก 4 ทุ่ม เลิก 4 ทุ่มเนี่ย 4 ทุ่มเนี่ยยังไม่ได้เข้าห้องแต่งตัวนะเพราะอะไรทดเวลาก็นานไหนจะแลกเสื้อขอบคุณ กรรมการจับไม้จับมือคู่ต่อสู้ขอบคุณโค้ชทีมคู่ต่อสู้ 4 ทุ่มครึ่งอ่ะกว่าจะได้เข้าห้องแต่งตัวอันนี้คือปกตินะ แต่นี่เราต้องไปเดินขอบคุณแฟนบอลซึ่งแฟนบอลทั้งทำป้ายมาใหญ่เบ้อเร่อเลย ยังไม่ต้องมาขอบคุณ ยังไม่ต้องมาขอบคุณไม่ต้องมาร้องเพลงเดี๋ยวจบทัวร์นาเมนต์เป็นแชมป์เดี๋ยวจะร้องเพลงยันสนามปิดเลย เขาก็เข้าใจเขาก็รับรู้เขาก็รับทราบ สุดท้ายทีมงานของผู้บริหารก็พา ท่านผู้บริหารหรือท่านผู้บริหารพาทีมงานนี้ไม่รู้นะ จะไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดแต่เชื่อว่ามาจากทีมงานแน่ๆ ไปค่ะ ไปต้องไปนักบอลก็งงดิเอ้าก็คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าเอ้า จะสังเกตไหมนักบอลจะไปก็ไม่ได้เป็นแบบไปเป็นทั้งก้อนจะไปบางคน4คน3คนอ้าวอีกคนเดินตามอีก3คนเดินตามมา เขาก็เอาไม่ถูกว่าเขาจะเอายังไงก็โค้ชสั่งเซนเซสั่งกูแบบนี้ว่า ให้กูเสร็จปั๊บขอบคุณแล้วรีบเข้าเลยนะ แต่ผู้บริหารกับกลุ่มทีมงาน มานี่มานี่เร็วๆๆไปตรงนี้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  มันไม่ได้ผิดหรอกมันเป็นเรื่องที่ดีไปขอบคุณแฟนบอลน่ะเป็นเรื่องที่ดีเสมอแหละ แต่นี่มันแสดงให้เห็นถึงการบริหารงานที่ จุดที่ต้องทำจุดที่ต้องสนใจไม่สนไปสนในจุดที่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ และไม่ใช่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของทีมนะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของตัวท่านเอง ซึ่งมันมีอยู่แล้วเรื่องการ PR คุณลงเงินลงทุนกับการเป็น ผู้บริหารระดับต้องมีหลักร้อยหลักพันล้านบาทอะเราเข้าใจเรื่องเงินเรื่องนี้เรารับทราบรู้อยู่แก่ใจเลยเดี๋ยวเรื่องนี้จะคุยให้ฟังด้วย แต่ อันเนี้ยมันเป็นช็อตที่คุณต้องเข้าใจว่า เซนเซเขาคุยกับนักเตะไว้เขาออกสื่อขอความร่วมมือกับแฟนบอลไว้ เพราะฉะนั้น ในหลักของผู้บริหาร คุณต้องรับรู้เรื่องนี้แล้วแต่แรกและถ้า คุณจะไม่โอเคบอกไม่ได้ยังไงยังไงก็ตามทุกนัด ถ้าเป็นยุคของฉันต้องขอบคุณแฟนบอลทุกนัด คุณบอกมาเลย คุณบอกมาเลย ทีมงานเขาทีมโค้ชทีมสตาฟทีมหมอทีมแพทย์ทีมกายภาพเขาจะได้รู้ว่าโอเคหลังจบเกมเนี่ยมีอย่างน้อยอีก1ชั่วโมง กว่าจะได้เริ่ม process นั้นกว่าจะเริ่มขั้นตอนนั้นเขาจะได้ไม่ต้องมาวางแผน ถูกไหม เขาจะได้รู้ว่าโอเคต่อให้บอลแม่งเตะจบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันต้องมีช็อตนี้เพื่อเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ย้ำอีกรอบนะเดี๋ยวคนจะตีความจะดำผิดเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณไม่ได้บอกเขาไง คุณไม่ได้บอกเขาไงคุณบอกทุกอย่างเลย ตั๋วขายที่นี่นะคะแฟนบอลมากันเยอะๆนะคะ นักกีฬาเราทุ่มเทนะคะเดี๋ยวคนนั้นเป็นกัปตันทีมนะคะนัดต่อไปอีกคนเป็นกัปตันทีมนะคะเราต้องใส่เสื้อสีนี้ที่เป็นมงคลนะคะก้าวเท้านี้ลงสนามนะคะมีโอกาสเป็นผู้ชนะ เรื่องพวกนี้คุณใส่ใจแต่ เรื่องความสัมพันธ์เรื่องความเป็นมืออาชีพ คุณลืมไป คุณคิดว่าทุกอย่างเป็นเหมือนที่คุณอยากจะสั่งอยากจะชี้นิ้วอยากให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งในการบริหารเนี่ย part ของฟุตบอลน่ะเจ๊ก็ไม่ติดหรอกคุณจะลงมานั่งสำรองจะลงไปนั่งกลางสนามนั่งมุมธงไปวิ่งตามผู้ตัดสิน ไม่ติดเลยทำอะไรก็ทำแต่ เรื่องของภาพลักษณ์ของทีมภาพลักษณ์ของโค้ชภาพลักษณ์ของ ทีมชาติไทยอ่ะมันไม่ใช่แค่นี้ไง มันไม่ใช่แค่นี้ โค้ชก็หงุดหงิดและส่วนหนึ่งแล้วเพราะอะไรโอ้โหบอลเล่นสู้เขาแบบ บอลฉับฉวยนะที่เราได้ประตูนี่ก็ความผิดพลาดของมาเลเซียนะแต่รูปเกมก็ยังสเปซสปะตัวผู้เล่นก็มาไม่ครบอะไรเงี้ยคือมันปัญหามันรุมเร้าซึ่งอันนี้ไม่ว่ากันนะเพราะว่าโค้ช เขาถูกจ้างขึ้นมาเพื่อให้ทำงานนี้เจ๊ดำจะไม่ค่อย เจ๊ดำเอางี้เจ๊ดำจะไม่ได้เห็นใจเอางี้แล้วกันใช้คำว่าไม่เห็นใจกันแล้วกันมันคือปัญหาที่ในทุกองค์กรในทุกอาชีพมันต้องเจอแล้วในอาชีพของคุณคือคุณต้องแก้ปัญหาเหล่านั้นเพื่อให้งานมันราบรื่นไปได้ด้วยดีถูกไหมเพราะนั้น โค้ชฟุตบอลก็เหมือนกันเหมือนพนักงานเซเว่น เหมือนผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆเหมือนคนขับรถส่งของเหมือนกันหมดทุกอาชีพเหมือนกันมีปัญหามีอะไรที่ต้องแก้ไขเพราะนั้นความคำว่ามันจะเป็นข้ออ้างใช้คำนี้แล้วกันเพราะนั้น เรื่องนี้เซนเซเขารู้อยู่แล้วเขาเลยพยายามจะรวบทุกอย่างให้มันกลมให้มัน แน่นและมันมีช่องว่างน้อยที่สุดสำหรับเรื่องไร้สาระ นะนึกออกไหม ไม่ใช่เรื่องการเดินไปขอบคุณแฟนไร้สาระนะฟังดีๆนะเดี๋ยวกลัวดราม่าชิบเป่งเลย แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันเพิ่มเติมคือ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเซนเซก็เดินกลับเข้าห้องแต่งตัว ท่านบริหารก็งงทีมงานก็งงก็กวักมือกันใหญ่เลยก็งง สุดท้ายไอ้สัมภาษณ์เซนเซก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกที่ทำแบบนั้นเพราะเราตกลงกันไว้แล้วว่าเป็นอย่างนี้งี้งี้ ก็เลยขอตัว ท่านผู้บริหารก็โพสต์บอกว่าทำงานมา16ปีในวงการฟุตบอลแฟนบอลสำคัญที่สุดกลุ่มแฟนบอลอุลตร้าแฟนบอลนู่นแฟนบอลนี่ พูดถึง3กลุ่มแฟนบอล พูดถึงแฟนบอลแค่3กลุ่ม ซึ่งเป็นแฟนบอล3กลุ่มที่ จะบอกไงดีวะ เอางี้แล้วกัน เขาขอบคุณบอกว่าขอบคุณแฟนบอล ไทยหลักๆ3กลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ไทยแลนด์ฮาร์ดคอร์และอุลตร้าไทยแลนด์3กลุ่มให้เกียรติสมาคมแป้งนักกีฬา มาตลอด แล้วแฟนบอลทางบ้านล่ะ แฟนบอลที่เขา ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพวกนี้ล่ะ แล้วแฟนบอลที่เขา อยู่บ้าน ป่าเมืองเถื่อนบ้านนอกคอกนาที่เขา หาทีวีชม เขาตะโกนเชียร์หรือเขาดูจากเพจที่เขาไลฟ์สด พวกนี้ล่ะ พวกนี้ไปไหนแฟนพวกนี้ไปไหน ทำไมคุณต้องใส่ใจแค่3กลุ่มนี้เจ๊ไม่ได้มีปัญหากับแฟนบอล3กลุ่มนี้นะ แต่ถามว่า คุณฟังความคิดเห็นจากแฟนบอล3กลุ่มนี้ แล้วแฟนบอลที่เหลือล่ะ ทีนี้เนี่ย พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บ เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันจะไปยังไงต่อเพราะเนี่ยเดี๋ยววันนี้เขาเดินทางไปสิงคโปร์แล้ว สุดท้ายก็เป็นอิชิอิอุ้ยก็เป็นเซนเซออกมาขอโทษ เขาก็บอกแล้วบอกว่าเขายังไม่ได้คุยกับ มาดามโดยตรงขออนุญาตใช้คำว่าเซนเซกับมาดามแล้วกันนะ ตัวเซนเซเองหลังจากแสดงความไม่พอใจเดินออกไปก็คิดว่าทำไม่ค่อยดีไม่ถูกต้อง แล้วทำไปแบบนั้นก็เลยขอโทษมาดามไปทางไลน์ขอโทษแฟนบอลด้วยที่แสดงพฤติกรรมไม่ดี เซนเซก็รู้สึกไม่ดีแล้วขอโทษกับมาดามไปแล้ว ก็มองว่าน่าจะสื่อสารกับมาดามก่อนหน้านี้จะดีกว่า เพราะว่ามาดามไม่ทราบมาก่อนที่จะทำอะไรลงไปเหมือนเป็นบทเรียนก็ต้องสื่อสารและรายงานกันมากกว่านี้ ตั้งแต่มาดามเป็นนายก ก็พัฒนาสนับสนุนทีมมาตลอดอยากให้นักบอลแต่ว่าตัวเซนเซเนี่ยอยากให้นักบอลพักเต็มที่เพื่อมีโอกาสในการประสบความสำเร็จมากที่สุด เซนเซก็น่าจะสื่อสารมากกว่านี้กับมาดาม เรื่องการอยากให้ทีมประสบความสำเร็จมากที่สุดและแผนงานในการทำต้องสื่อสาร ทุกครั้งเลยเหรอ การเข้ามาทำงานน่ะ คุณเข้ามาทำงานคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการเป็นแชมป์ต้องการเป็นแข่งกีฬาเพื่อความเป็นเลิศอ่ะ ไม่ต้องสื่อสารเรื่องพวกนี้เจ๊ว่าเข้าใจตรงกัน แต่สุดท้ายเขาบอกว่าความคิดของเซนเซ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนั่นแหละเลยอยากจะขอโทษมาดามแฟนบอลสำหรับกิริยาที่ไม่ถูกต้อง ก็ถือว่า เป็นไปตามคาด เป็นไปตามคาด เป็นไปตามคาดไม่ได้มีอะไรที่เกินความคาดหมาย แล้วเชื่อว่าหลังจากนี้ ก็จะไม่มีอะไรออกมาจากฝั่งของทีมงาน ท่านผู้บริหารอีกแล้ว เพราะถ้าออกมาอีก ชิบหายอีก บอกเลย ต้องจบตรงนี้ เจมั่นใจว่าถ้าเขาดูจากกระแส feedback เมื่อวานเนี้ยกับคอมเมนต์ที่เป็นเอกชัย ที่เป็นเอกฉันท์เนี่ย เขาต้องหยุดแล้ว เขาต้องหยุดแล้ว วันนั้นก็โอเคก็ถือว่า จบที่เราเบาที่สุดนะสำหรับเซนเซ เป็นคนเริ่มเป็นคนนั่นก็จบไป แล้วอย่างมันมีประโยคนึงที่เขาบอกว่าก็น่าจะสื่อสารกับมาดามก่อนน่าจะดีกว่านี้เพราะมาดามไม่ทราบมาก่อน เห็นไหม เห็นอะไรตรงนี้ไหม แต่ทีมงานเล่นโซเชียลฉ่ำมาก ทีมงานเล่นโซเชียลฉ่ำมากตอบคอมเมนต์ ที่เชียร์ ด้วยรูปพนมมือไหว้รูปหัวใจ ส่วนคอมเมนต์ที่ติ ไม่มีตอบเลยปล่อยผ่านทั้งหมด นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณอ่านคอมเมนต์ คุณถึงรู้ว่าคอมเมนต์ไหนอยู่ฝั่งคุณคอมเมนต์ไหนเห็นด้วยกับคุณถูกไหม แต่เรื่องนี้ คุณบอกว่าคุณไม่รู้เพราะไม่ได้สื่อสารกันมาก่อน ก็ตามนั้น ก็ต้องตามนั้น ก็ต้องตามนั้น เนาะเพราะนั้นเจ๊ว่า ก็เป็นเรื่องที่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ เราเจอกันบ่อยนะประเภทเนี้ยประเภทที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราเจอกันบ่อย สิ่งหนึ่งที่เจ๊ อยากจะสื่อสารนะ ถ้าเรื่องนี้มันจะไปถึงใครบ้างก็ตามอะเนาะ เรื่องนี้ทำรู้สึก คือในสนามหรือว่าการฝึกซ้อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทีมงานของสตาฟโค้ชเขาทำเต็มที่เจ๊ดำมั่นใจว่าเขาทำเต็มที่ในทุกชุดเลยนะไม่ใช่แค่ยุคของอิชินะ ยุคมาโน่ยุคราเยวัตยุค พี่ซิโก้ยุคใครต่อใครเขาทำเต็มที่หมดแหละทีมหัวหน้าผู้ฝึกสอนสตาฟโค้ช ทีมงานทุกคน ผลการแข่งขันเป็นยังไงก็ดูที่หน้างานถูกไหม แต่สิ่งที่นำมองเรื่องของผู้บริหารขออนุญาตผู้บริหารและทีมงานผู้บริหารคนใกล้ชิดผู้บริหารเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคือรู้ไหมสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดในการบริหารในการจัดการทุกอย่างนะ สนับสนุน ให้ นักเตะสตาฟโค้ช ทำงานของตัวเองให้เต็มที่ ซึ่งเจ๊ดำมั่นใจว่าชุดนี้ ทีมงานบริหารเขาทำดีมากแล้ว พาสปอร์ตวีซ่าตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักอุปกรณ์เสื้อผ้าหน้าผม ของใช้ต่างๆนานา รถรับส่งอาหารการกินทุกอย่างเขาเตรียมเนี้ยบมากอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าต้องยกนิ้วให้แต่เรื่องพวกนี้มันไม่ค่อยถูกสื่อสารออกไป ทีมงานเขาเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอันนี้ดีแล้วเดี๋ยว ทีมงาน ไม่ได้ เอาตรงๆเลยนะ ไม่ได้หน้า ออกหน้าหน่อยค่ะออกไปข้างหน้าหน่อย ไปให้คนเห็นหน่อยว่าเราเป็นนายกเรามีทีมงานรอบๆเนี่ยค่ะที่จัดการเรื่องพวกนี้ ซึ่งทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ถูกไหม มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ โอ้โหสุดยอดเลย มันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำเพราะเป็นสิ่งที่คุณอยากเข้ามาทำคุณถึงลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วได้รับการเลือกตั้งเข้าไปแล้วก็จัดเตรียมทีมงานเพื่อมาจัดการงานเหล่านี้ เนาะเพราะนั้นอันเนี้ย เจ๊ว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่ หลังบ้านอ่ะคุณจะทำให้เนียบที่สุดเพื่อให้หน้าบ้านอย่างโค้ชและผู้เล่นเนี่ยแม่งไม่ต้องห่วงอะไร ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะดี ทุกที่แหละ แต่ว่าเนี่ยแหละมันพอสุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าไม่ได้เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเราทำ ก็เป็นอย่างนั้นไป ซึ่งเจ๊จะบอกนะแฟนบอลไทยเขารู้หมดแหละ เขารู้หมดแหละเขาเจอมาหมดแล้ว นะเขาเจอมาทุกรูปแบบแล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อ่ะทีนี้ให้ความเป็นธรรมกันแล้วกันนะ เดี๋ยวคนจะหาว่าไปติติงเขาอย่างเดียวเจ๊เนี่ยครั้งหนึ่งเคยโดนเอาไปแขวนในเว็บบอร์ด เว็บฟุตบอลเว็บหนึ่ง เขาบอกว่าเจ๊ปกป้องมาดาม บอกว่ามาดามทำฟุตบอลด้วยหัวใจอย่างนั้นอย่างนี้เจ๊ปกป้องเขาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคนก็มาลุมทัวร์มาลงเอาเจ๊ไปแขวนคนก็มาด่าโอ้ยเจ๊ดำรับเงินมาอย่างนั้นอย่างนี้ได้ของขวัญแล้วสิรู้กับเขาสิรู้จักเขาสิไม่เลย ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเคยเจอเคยสวัสดีกันแต่เขาจำเราไม่ได้หรอกเรา nobody ในบอลไทยอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้สนด้วยว่าเขาจะต้องยังไงหมายถึงว่า เราเข้าใจว่าเราคือใครเราอยู่ตรงไหนเรามีหน้าที่อะไรถูกไหม เอาไปแขวนอย่างนี้คนด่ายับเลย ใน เว็บบอร์ดของเว็บฟุตบอลเว็บหนึ่ง เราก็ไม่คิดอะไรเพราะเราวันนั้นเราสื่อสารแบบนั้นจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าการเข้ามาทำฟุตบอลไทยเนี่ยแม่งมีแต่เปลืองเงินเปลืองตัว สำเร็จก็เสมอตัว ล้มเหลวนี่มึงโดนด่ายันโคตรเง่าอ่ะ และการใช้เงินทำฟุตบอลไทยยุคปัจจุบันไม่ใช่แค่หลักร้อยล้านนะ หลักพันนะ เพราะนั้นอันนี้สื่อสาร ตรงๆว่า คนที่เขาบอกว่า อยากให้ คนที่รู้เรื่องฟุตบอลเข้าไปทำอยากให้คนที่รักฟุตบอลจริงๆเข้าไปทำคนที่เป็นอดีตนักฟุตบอลเข้าไปทำพี่ตุ๊กปิยพงษ์บ้างพี่ซิโก้บ้างหรือใครต่อใครที่ก่อนหน้านี้เคยมีชื่อให้เข้าไปทำเถอะพวกพี่ๆเหล่านั้นมีเงินในแบบที่คนมีเงินทั่วไปอ่ะแต่ไม่ได้เป็นเศรษฐี ขนาดที่จะเอาเงินหลักพันล้านลงทุนไปกับอะไรที่มองไม่เห็นน่ะ อันนี้พูดตรงๆนะ มันก็เลยทำให้ บ้านเรามันต้องเป็นแบบนี้มันต้องมีนายทุน เพราะว่าภาครัฐเองเขาสนับสนุนก็สนับสนุนประมาณนึงเพราะว่าสมาคมมึงไม่ได้มีประสบความสำเร็จอะไรเลยไม่เคยไปฟุตบอลโลกไม่เคยไปบอลโอลิมปิก ไม่เคยได้เหรียญเอเชียนเกมเนี่ยเต็มที่ก็แชมป์ซีเกมแชมป์ AFF อยู่อย่างเงี้ย เข้ารอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพนานๆที แต่จะของบพิเศษงบแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านเขามันได้เหรอ กลับกันสมาคมเทควันโดแม่งเหรียญทองกี่เหรียญละ สมาคมแบดมินตันนี่แชมป์โลกกี่คนละเหรียญเงินโอลิมปิกน้องวิว ใช่ไหมสมาคมวอลเลย์บอลนี่เข้า ชิงแชมป์โลกกี่ครั้งละ ถูกปะ เพราะนั้นคนที่บอกว่าเอ้ยเอาคนที่รู้เรื่องเข้ามาทำ เจ๊บอกตรงนี้นะไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะอะไรรู้ป่ะคนที่รู้เรื่องพอเข้ามาทำปุ๊บก็ต้องมีเจ้าของเงิน เจ้าของเงินสั่งคนที่รู้เรื่อง พองัดกันปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องมีคนหนึ่งที่ไปถ้าคนจะเป็นเจ้าของเงินไปไอ้คนที่รู้เรื่องก็ทำต่อไม่ได้เพราะไม่มีเงิน ถ้าเป็นไอ้คนที่รู้เรื่องออกไปเจ้าของเงินอยู่เขาก็ไปหาคนใหม่มาทำที่ทำตามที่เขาต้องการ มันจะวนอยู่อย่างเงี้ย มันจะวนอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นเราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่า มันเป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะ เราต้องรับความเป็นจริงก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ พอเรายอมรับความเป็นจริงได้เนี่ยเราก็จะปล่อยใจให้โล่งให้ว่างมากขึ้น แล้วก็ดูเป็นนัดๆดูเป็นทัวร์นาเมนต์ดูเป็นเรื่องๆเป็นตั๋วๆไปว่าใครทำอะไรดีไม่ดี นึกออกไหม นั่นแหละ มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ต้องยอมอ่ะต้องยอมว่าด้วยระบบมันเป็นแบบนี้ เนาะ มันเป็นเรื่องที่เราเจอมาตลอดแล้ว เจ๊ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะไม่หายไปอ่ะ ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะไม่หายไป เนาะส่วนไอ้ว่าบอลไทยจะไปบอลโลกไหมอ่ะมันก็คงได้ไปแหละแต่มันจะเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เนาะ จะเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เป็นอะไรที่ ก็พูดตรงๆอ่ะเจ๊ไม่ได้อยู่ข้างใครเลยเจ๊อยู่ข้างทีมชาติไทยนี่แหละ วันไหนทีมชาติไทยเล่นแย่เจ๊ก็บ่นวันไหนทีมชาติไทยเล่นดีเราก็ชมวันไหนการบริหารดีเราก็ต้องชมวันไหนการบริหารวุ่นวายวุ่นวือเราก็ต้องติติงไปตามเรื่องแต่เรายืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงว่าเราเข้าใจว่านี่คือ nature ของการทำกีฬาแบบไทยๆ นึกออกไหม มันจะหาคนที่แบบมีเงินด้วยรู้เรื่องบอลมาทำด้วยมีไหมเจ๊ว่าไม่น่ามีว่ะ ไม่น่ามีใคร อันนี้ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของมาดามเขานะที่กล้าลงมาแบบเสียเงินเป็นพันๆล้านเพื่อทำบอลน่ะ เขาอาจจะประสบความสำเร็จกับฟุตบอลหญิงที่ไปฟุตบอลโลกเนาะ กับสโมสรกับทีมชาติไทยชุดใหญ่กับ U21 U23 มันก็ยังต้องรอ แต่เชื่อเถอะว่าการลงทุนของเขาอ่ะมันก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชม เห็นว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเจมแค่รู้สึกว่าทีมงานใกล้ชิด ต้องโดนตีมือต้องโดนแบบ ต้องโดนหวด ต้องโดนหวด เนาะเพราะนั้นก็ตามนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ก็ว่ากันไปตามที่แล้วแต่คนจะมองแต่เจ๊มองว่า มันก็เกิดขึ้นแล้วเซนเซเขารับจบแล้วก็จบก็ move on มุ่งหน้าต่อนัดต่อไปที่จะไปเจอสิงคโปร์อะไรก็ว่ากันไป เนาะ เพราะนั้นก็นี่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้น ซ้ำบ่อยๆ แล้วหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกซึ่งไม่มีทางเดี๋ยวมันก็เกิดอีก เนี่ยก็เนี่ยถ้าเกิดตอนเนี้ย จบวันนี้นะที่เซนเซเขา ให้สัมภาษณ์รับจบแล้วเนี่ยถ้ายังมี โพสต์ตอบโต้ออกมาจากทางฝั่งของทีมงานมาดามอีกก็ไม่จบก็วุ่นอีกเพราะนั้น ฝากด้วยนะ เชื่อเจ๊หยุดตรงนี้เลยนะ พี่ๆน้องๆทีมงาน PR ของมาดามหยุดตรงนี้เลยพอเลยไปโฟกัสที่เกมสิงคโปร์แล้วจบเกมจะชนะจะเสมอจะแพ้ค่อยว่ากันตรงนั้น เนาะตามนี้